กินที่จังหวัดยโสธรค่ะ เพิ่นไปเสิร์ฟความฟินนะคะ ทุเรียนทงกุล่าครั้งที่ 2 แล้ว เขาว่าหวานเนียนนุ่ม กินกะเบานะคะ กินบ่ฉุนนะคะ ถืกใจสายผลไม้หลายเพิ่นว่าจังซั่นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ นายชันชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดงานทุเรียนทงกุล่าครั้งที่ 2 ยิ่งใหญ่เลยนะคะไฮไลท์ที่สำคัญของงานก็คือการส่งมอบทุเรียนล็อตแรกของฤดูกาลให้กับลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้า pre-order นะคะก็มียอดสั่งจองทุเรียนทงกุล่าเนี่ยจากสวนทรายทองของเกษตรกรที่บุกเบิก และก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนคุณภาพในพื้นที่เนี่ยสั่งล่วงหน้า 600 ลูกค่ะ ปีนี้ผลผลิตทุเรียนทงกุล่าได้รับความนิยมสูงแห้งค่ะ มีลูกค้าเก่าจากปีที่แล้ว ติดต่อเข้ามาจองตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในรสชาติและก็คุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของสวนนะคะ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการเปิดโตผลิตภัณฑ์แปรรูป เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทุเรียนทงกุล่าได้อย่างครบวงจรค่ะ อย่างเช่น เค้กทุเรียน โดนัททุเรียน นมสดทุเรียน รวมไปถึงมีการนำผลผลิตอะโวคาโดจากสวนในพื้นที่ของอำเภอมหาชนะชัย ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สร้างการรับรู้ในพื้นที่เอามานำเสนอนำนะคะก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนหลายค่ะสำหรับทุเรียนทงกุล่าลองไฮเนี่ยนะคะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือรสชาติหวานนุ่มเนื้อสัมผัสแน่นเนียนนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆบ่ฉุนค่ะ เป็นผลไม้จากความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินแดนทงกุล่าโดยเฉพาะเลยค่ะ เกษตรกรในพื้นที่ก็มีการนำทุเรียนภูเขาไฟมาปลูกพื้นที่แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตเพิ่มทุกปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะไปลิ้มลองรสชาตินะคะกับสามารถที่จะสั่งซื้อทุเรียนทงกุล่าคุณภาพพรีเมียม โดยตรงได้เลยค่ะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0813904091 นะคะ ย้ำอีกที่หนึ่งนะคะ 0813904091 ค่ะ